สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับลุงเอ็กพาแซ่บคือเก่านะครับ วันนี้ก็วันหยุดครับผมก็ทำออเดอร์ ส่งลูกค้าเหมือนเดิมครับผม นี่ก็จะเป็นหมูแดดเดียวนะครับ หมักเรียบร้อยตากเรียบร้อยเดี๋ยวจะทอดนะครับ บริการทอดฟรีครับผม หมูแดดเดียวฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บครับผม ทำเช้าส่งบ่ายครับทำวันต่อวันนะครับทำเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ วันปกติลุงแอ็กทำงานนะครับทำไม่ได้ครับผม ทำได้อาทิตย์ละวันครับผม ข้าวเหนียวห่อนๆนะพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับผม ได้แล้วพี่น้อง เหลืองแล้วเหลืองแล้วหอมขนาดครับผม นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ทอดฟรีนะครับ ทอดให้ลูกค้าครับผม นี่ก็จะเป็นเนื้อนะครับ อันนี้ใช้เนื้อวัวนะครับเนื้อวัวมันจะไม่ดำนะครับถ้าเนื้อควายมันจะออกดำๆครับผม แล้วแต่ลูกค้าจะกินเนื้อวัวเนื้อควายก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม อันนี้ครึ่งโลนะครับ หมูแดดเดียวครับผม ทำใหม่ๆนะครับทำเช้าส่งบ่ายครับผมบริการทอดฟรีนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บข้าวเจ้าก็แซ่บ ก็จะพักไว้ก่อน เดี๋ยวทอดต่อนะครับนี่อีกครึ่งโลครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับผม หมูแดดเดียวฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บครับผม ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีครับ สร้างรายได้นะครับ อาชีพเสริมได้เลยนะครับ ทอดต่อเลยครับผม อันนี้ลุงแอ๊กใช้น้ำมันใหม่นะครับแต่ว่า หมูแดดครับผมเราหมักใส่ซอสใส่น้ำมันหอยมันก็ จะเป็นอย่างนี้ครับมันจะติดกระทะครับผม แต่ทอดหมูออกมาแล้วไม่ดำนะครับคือพวกซอสมันจะติดกระทะครับผม รอดูตอน มันเหลืองนะครับ แต่กระทะนี่มันติดอยู่แล้วครับผม เป็นพวกซอสนะครับเราหมักซอส ถ้าไม่อยากให้ดำก็ หมักแบบบ้านๆครับผมใส่เกลือชูรสแค่นั้นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบชูรสก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่ลุงแอ๊กก็ใส่เล็กน้อยนะครับบอกตามตรงเลยนะครับเพราะว่า ไม่ใส่มันไม่อร่อยครับคนอีสานบ้านเฮาบ่ใส่บ่แซ่บเลยครับชูรส แต่ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับบางท่านลูกค้า ทักมาไม่ใส่ชูรสไม่ใส่อะไรก็ได้ครับทำตามใจลูกค้านะครับถ้าท่านใดไม่กินชูรสลุงเอ็กก็ไม่ใส่ให้นะครับ นี่ครับ ถึงจะติดกระทะนะครับเป็นพวกซอสพวกอะไรแต่ว่า หมูจะไม่ดำนะครับ เพราะว่าเราหมักซอสนะครับเนาะมันจะเป็นพวกไหม้พวกกระเทียม เม็ดผักชีซอส น้ำมันหอยอะไรเงี้ยจะทำให้ติดกระทะนะครับแต่ทอดออกมาแล้วสวยงามครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม สีสันสวยงามครับผม เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะครับ สุดยอดครับผมสีสันสวย สวยมากครับผมเหลืองอร่ามนะครับกินกับข้าวเหนียวก็อร่อยข้าวเจ้าก็อร่อยครับผม อันนี้ไม่ใส่เม็ดผักชีครับผม อันนี้ใส่เม็ดผักชีครับผม สีจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ แต่ก็อร่อย อร่อยเหมือนเดิมครับผม ลุงแอ๊กทำตามใจลูกค้าได้นะครับ สั่งรสชาติไหนสั่งได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทอดนะครับ เนื้อแดดเดียวฝีมือลุงแอ๊กพาแซ่บ เช่นกันครับผม อันนี้1 กิโลนะครับ นี่ดูกระทะครับ กระทะใหญ่นะครับทอดทีละกิโลนะครับ ส่วนเรื่องน้ำมันนะครับ น้ำมันเราจะแยกนะครับ หมูก็คือหมู เนื้อก็คือเนื้อ ปลาก็คือปลานะครับ จะไม่รวมกันนะครับ แม้แต่ นี่ครับอุปกรณ์เราก็จะแยกนะครับ คนที่เขาไม่ทานเนื้อก็มีนะครับ คนไม่ทานหมูก็มี อันนี้เป็นเนื้อวัวนะครับ เดี๋ยวมาดูตอน เหลืองๆใกล้สุกนะครับ ว่าจะน่าทานขนาดไหน น่าจะได้แล้วครับผม โอ้สีสัน เสร็จเรียบร้อยครับผม เนื้อแดดเดียวทอดนะครับ สีสันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่1 กิโลนะครับ บริการทอดฟรีครับผม ใหม่ๆสดๆเช่นเคยครับผม ทำเช้าส่งบ่ายนะครับ แล้วก็ จะเทลงจานพักไว้ก่อนครับผม ให้มันเย็นนะครับ แล้วก็จะ แพ็ค ส่งลูกค้าครับผม โอ้โห จะพอใส่ไหมเนี่ย นี่คือ1 กิโลนะครับ สงสัยจานจะไม่พอใส่ <laughs> เดี๋ยวครับต้องหาอุปกรณ์มาใส่อีก ไม่หมดครับผม อ้าวเสร็จเรียบร้อยครับผม ลุงเอ็กยังมีทอดอีกครับ แต่ว่า ลุงเอ็กก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำออเดอร์ส่งลูกค้าต่อนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆนะครับหมูแดดเนื้อแดดสร้างรายได้สร้างอาชีพเสริมครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ